ค่ะ กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่ง กราบคารวะคุณรู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านนะคะ ชื่อประภาพรรณ โอยิ้มพายอายุ 63 ปี ตอนนี้อยู่จังหวัดชัยนาทค่ะ เป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรีชั้นปีที่ 1 หลักสูตร 7 ปีค่ะ จะมาส่งการบ้านเรื่อง ผลผลิตที่สวนนะคะ แล้วก็การแบ่งปัน พี่น้อง ค่ะ ก็ รูปอยู่ที่น้องออนนะคะ ก็จาก ผลผลิตที่ได้นะคะ ที่นี่มันก็มีกล้วยมะละกอเป็นหลักอยู่แล้วอะค่ะ เยอะมากอะค่ะ แล้วก็พอดีจะเข้าค่ายพรุ่งนี้สวนสามอะค่ะ ก็คิดว่าจะไปแบ่งปันพี่น้องอะค่ะ อันนี้ผลผลิตที่บ้านออกมาลูกเดียว <laughs> ลูกใหญ่มากค่ะฝรั่งก็ลูกใหญ่ ค่ะ ลูกใหญ่มาก ค่ะ มีกล้วยน้ำว้าค่ะกล้วยน้ำว้า อันนี้ก็เยอะหน่อย ตัดมา5 เครือ 6 เครือ เยอะมาก บอกพ่อบ้านว่าเดี๋ยวไปสวนเก้าตัวเองไปสวนเก้าก็แบ่งสวนเก้าบ้างนะอะไรแบบนี้ค่ะ ให้เขาแบบเก็บไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าพ่อบ้านก็จะไปเข้าค่ายสวนเก้าค่ะ ก็เลยแบบว่าแบ่งปันพี่น้องทางนู้นบ้างทางนี้บ้างตอนนี้สะดวกมากเลยค่ะ มาซื้อ คนมาซื้อก็บางทีเราเคยซื้อเราก็บอกว่าคือ7 บาทเองอะค่ะ ปรากฏว่าเรามีคือกล้วยน้ำว้าเราอะบางต้นอะบางพันธุ์อะมันใหญ่มากอะค่ะพี่นิดหน่อย มันใหญ่มากเลยแม่ค้าบางคนอะชอบ เพราะว่าเวลาเขาทำกล้วยขายเนี่ยเขาแจงได้หลายชิ้นไงคะ เขาแจงชิ้นได้หลายชิ้นพอเขาแจงบอกพอที่เขาขายน่ะ แล้วเขาก็จุ่มไอ้น้ำ มะพร้าวอะไรของเขานะคะมันได้หลายชิ้น แต่บางคนเนี่ยแม่ค้าบางคนเนี่ย จะเอาลูกใหญ่ ก็จะเอาว้านวลอีกอะไรเงี้ยซึ่งมันก็อีกพันว้านวลส่วนมากมันลูกมันก็พอประมาณนะเนาะแต่ถ้า51เนี่ยลูกมันใหญ่ค่ะ ว้า51อ่ะลูกมันใหญ่ น่ะก็บอกว่า ถ้าเขาไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรเนาะ พี่น้องเราเยอะไม่เป็นไรหรอกตอนนี้มีค่ายเปิดว่างตรงไหนเดี๋ยวเราก็ไปแบ่งปันพี่น้องเราตรงนั้นก็แล้วกันเพราะว่า เราไม่ขายอยู่แล้วอะค่ะส่วนมากก็ไม่ขายที่เขามาก็เคย มาซื้ออะค่ะเคยมาซื้อที่เราก็แบ่งปันพวกหมออนามัยบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็แบบพี่ก็เลยแบบว่าอันนี้พอดีเราจังหวะเราไปสวนสามนะเดี๋ยวแบ่งปันพี่น้องนี่ยังไม่ได้ตัดหัวปีค่ะเดี๋ยวตอนเย็นค่อยตัดหัวปี <laughs> มีเท่าไหร่ก็แบ่งปันกันบอกหัวปีเยอะมากก็กล้วยที่สวนพี่นี่ ไม่เป็นร้อยๆอ่ะร้อยต้น แต่ว่าไม่ต้องกลัวอดเลยค่ะกล้วยเนี่ยเว้นแต่ว่าเจ้าของอะขี้เกียจ ที่จะทำอะค่ะ เมื่อก่อนที่อยู่สวนปทุมนะก็กวนกล้วยนะคะ กวนกล้วยขายจนอุ้ยไม่หวัดไม่ไหวขายเป็นหมื่นๆเลยค่ะ ได้เงินเป็นหมื่นเลยนะคะไม่ใช่น้อยๆนะ
อืม อืม
เพราะว่ากล้วยกวนเนี่ยมันแพงไงคะ ตลาดมันแพงเราว่าเราขายถูกแล้วนะ เขาก็ยิ่งซื้อเราใหญ่สิคะทีนี้พอรู้ว่าถูกซื้อเราใหญ่เราก็เหนื่อยมากสิคะ กวนใหญ่เลยค่ะเขาไปแจกลูกค้าเขาสั่งไปร้อยๆกระปุกอะ ร้อยๆกระปุกอะค่ะเราก็โอ้ไม่ไหวเรารู้แล้วโอ้โหรสชาติของการกวนนี่มันลำบากแสนเข็ญเนาะคนกินเขาก็ไม่รู้ได้มาเจออาจารย์เนี่ยค่ะทุกอย่างพี่หยุดหมดเลย หยุดกวนหยุดอะไรหมดเลยแล้วตัวเองเป็นคนที่ มีฝีมือจะชมตัวเองก็ได้นะเพราะว่าหลายคนเขาออกแล้วว่า แกทำเหมือนช็อกโกแลตมากเลยอร่อยมากเลยอะไรแบบเนี้ยส่วนมาก feedback มาแบบนี้ จุงจิมก็ทำใหญ่เลยค่ะทำโอ้ยคนชมอร่อยตอนนั้นยังแหม่โลกโลกเนาะขนุนกวนนางก็ทำแบบรสชาติดีมากอะขนุนกวนพี่ก็ทำนะคะเพราะว่า ไอ้ผลผลิตเนี่ยเราไม่ต้องซื้อไงคะพี่นิดหน่อยขนุนเราเยอะมากอะค่ะเยอะจนแบบว่าเราเนี่ย มันไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะที่จะถนอมอาหารนอกจากวิธีนี้น้ำตาลก็ไม่ต้องซื้ออะค่ะ จากความหวานของขนุนเนี่ยค่ะ มะพร้าวเราก็มีค่ะ มะพร้าวพี่ใช้มะพร้าวห้าวอะนะมะพร้าวสวนเราเนี่ย ก็เหนื่อยกับการคั้นกะทิหน่อยแต่ใส่กะทินะคะใส่กะทิตัดไป ว่าความหวานของขนุนเหลืออะไรเขาเข้ากันมากแล้วยิ่งกล้วยกวนนะคะ ถ้าเราเป็นแต่ก่อนคงได้ชิมกันแล้วเหมือนช็อกโกแลตมากค่ะ เหมือนช็อกโกแลตที่เข้มข้นมากอะค่ะ มันก็รสชาติดีอันนี้พอเจออาจารย์บอกพี่หยุดทุกอย่างเพราะว่าต้องมาเร่ง ไม่ให้ทันเขาปีใหม่อะไรแบบเนี้ยเขาก็ส่งลูกค้าเดี๋ยวไม่ทันพอล็อตนั้นแล้วโอ้โหเริ่มล้าแล้วมือเริ่มล้าแขนเขินอะไรปวดเนื้อปวดตัวแล้วก็ต้องกวนตลอดเนี้ยค่ะ ก็เลยเจออาจารย์นี่แหละทุกอย่างถอดหมดเลย แล้วตัวเองก็ไม่รับด้วย ทำทำไมอะเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็รับผลไอ้กล้วย ใหม่ๆของเราสดๆดีกว่าค่ะแล้วไอ้ผลผลิตอันอื่นก็คือแบบว่าอย่างเรามีนู่นมีนี่ถ้าเยอะแล้วก็แบ่งปันคนนู้นคนนี้มั่งอะค่ะแต่ว่าอย่างมะเฟืองเสาวรส ที่นี่ก็มีค่ะ เนี่ยน้อยหน่ากำลังออกค่ะน้อยหน่าก็กำลังเพิ่งจะออกน้อยๆอยู่มาอยู่นี่ได้จะ3 ปีเนาะเหมือนก็พอๆกับภูผาค่ะพออาจารย์ขึ้นภูผาพี่ก็มาชัยนาทเลย ประมาณนั้นนะคะแล้วก็เพิ่งจะออกมาเฟืองนี่ก็สองรุ่น3 รุ่นแล้วค่ะเสาวรสก็เหมือนกันมีคนแบบมาขอแล้วก็ปันให้ปันให้ อย่างเงี้ย ไอคนที่มาส่งของอะค่ะ กล้วยเอาไปบางทีหวีสองหวีเอามะกอไหมเอามีอะไรก็ไปแบบเนี้ยค่ะแบบคนที่เขาจรมาหรืออะไรเงี้ยแบ่งปันอย่างนี้ดีกว่าค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังแบบ ผักผึกที่บ้านก็ลงค่ะวันนี้ฝนเยอะมากชัยนาทนี่ตกทุกวันทุกเย็นเลยค่ะ ตกนู่นน่ะบางทีข้ามคืนเลยอะค่ะก็เลยเหลือรีบตอนนี้ซื้อแตงกวาพวงมาค่ะต้นสุดท้ายที่น้องอันจะแชร์ค่ะ มันเป็นพันธุ์แบบแตงกวาที่ออกมาเป็นพวงๆอะค่ะ ก็ยังไม่รู้อะค่ะว่าจะออกมาเป็นพวง <laughs> หรือเปล่าก็อยู่ในขั้นของการทดลองค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะลองลงดูเนี่ยค่ะเพิ่งจะแบบเพาะเขาแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องติดตามเขาต่อไปนะคะว่าถ้าผลผลิตเขาออกมาจะเป็นพวงพวงหรือเปล่า <laughs> ส่งกันบ้านเมื่อวานนี้ค่ะ
อนุโมทนาค่ะ ได้เห็นความเบิกบานนะคะของ เจ้าของผลผลิตที่จะมีโอกาสได้แบ่งปันผู้อื่นนะคะยินดีด้วยกับอภาพันธ์ค่ะชีวิต ที่พอเพียงเรียบง่ายนะคะแล้วก็ เหลือจากที่เรากินใช้ก็แบ่งปันออกไปแต่ดูจะมีแบ่งปันเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
อนุโมทนาค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ